เล็กพริกขี้หนูรถไฟฟ้าจีนคู่แข่ง Neta V ฐานล้อยาวกว่า HR-V มีแผนใช้แบต solid state ราคาเริ่มต้นแค่ 369,000 บาทเท่านั้น ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ปี 2024 นี้หลายคนคาดว่าจะเป็นปีที่ดุเดือดอีกหนึ่งปีสำหรับวงการรถไฟฟ้า โดยเฉพาะในกลุ่มรถไฟฟ้าอีโคคาร์ที่ยังมีผู้เล่นน้อยอยู่ แน่นอนว่าต้นทุนหลักคือแบตเตอรี่จะทำให้ราคาแบตกดลงได้ยากกำไรน้อยกว่ารถไฟฟ้าคันโตนั่นเอง แต่ถ้าเราบอกว่ามีรถไฟฟ้าค่ายจีนราคาไม่เกิน 400,000 แต่ภายในกว้างกว่า Neta V ทุกคนจะสนไหม ที่สุดจะพาทุกคนไปเจาะลึกเจ้ารถไฟฟ้าคันนี้กัน ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ รถไฟฟ้าคันเล็กที่เรากำลังพูดถึงในคลิปนี้คือเจ้า Nammi 01 แบรนด์รถไฟฟ้าน้องใหม่ในเครือ dfsk หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อ dongfeng นั่นเอง ตัวรถมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังสูงสุด 95 แรงม้า 160 นิวตันเมตร พ่วงกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 31.45 ถึง 42.3 กิโลวัตต์อาวทำความเร็วได้สูงสุด 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุด 330 ถึง 430 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ของจีน ส่วนใครที่เคยได้ยินว่าคันนี้จะมีแบตเตอรี่แบบ solid state ต้องอดใจรอกันอีกสักนิด เดี๋ยวทาง Nammi จะเปิดตัวตามมาทีหลังนะจ๊ะ Nammi 01 เป็นรถรุ่นแรกที่สร้างขึ้นโดยใช้แพลตฟอร์ม dongfeng S3 ตัวรถจะมีความยาว 4.03 เมตร กว้าง 1.81 สูง 1.57 และมีระยะฐานล้อยาว 2.66 เมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับ Neta V2 รุ่นปรับโฉม Nammi จะกว้างกว่า 12 เซน สูงกว่า 3 เซน และมีระยะฐานล้อยาวกว่าถึง 24 เซนติเมตรเลยทีเดียว แต่ตัวรถจะสั้นกว่า 4 เซนติเมตร มาในแนวกลางตัวยาวแต่หน้ากุดท้ายกุด เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ แต่ให้พื้นที่ในห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่นเอง ดีไซน์ภายนอกตัวรถมีความคล้าย ORA Black Cat ที่เคยมาโชว์ตัวในไทยเมื่อนานมาแล้ว แต่จะมีดีไซน์ที่โมเดิร์นกว่า ตัวรถกระทัดรัดน่ารัก cute ๆด้านหน้าจะมาพร้อมกับไฟ LED ทรงสามเหลี่ยม โดยมีแถบไฟ Daytime Running Light เป็นเส้นยาววางพาดอยู่ด้านหน้า ด้านข้างตกแต่งกาประตูสีดำที่จับประตูเป็นแบบไฟฟ้าแนบไปกับตัวรถ หลังคาเป็นแบบลอยตัว floating roof ตบท้ายด้วยล้ออลลอย two-tone ขนาด 16-17 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย ที่น่าสนใจมากๆ คือประตูคู่หน้าจะเป็นแบบ frameless ไร้กรอบเหมือนรถสปอร์ตหรือรถหรูแม่ดีไซน์คันนี้ถือว่าล้ำใช่ย่อยเลยนะเนี่ย ชอบหรือไม่ชอบดีไซน์แบบนี้มาคอมเมนต์บอกเรากันหน่อย ดีไซน์ภายในก็ถือว่าเป็นไปตามเทรนด์รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ แผงคอนโซลหน้าจะมีเพียงจอมาตรวัด LCD ขนาดเล็ก ที่วางอยู่ด้านหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงรี ตรงกลางจะมีหน้าจอ Infotainment แบบลอยตัวขนาดใหญ่ถึง 12.8 นิ้ว ภายในห้องโดยสารจะมาในโทนสีขาวสลับดำเน้นความทันสมัยไม่มีปุ่มสั่งงานใดๆ ที่น่าสนใจกว่าคือช่องเก็บของที่ดึงเปิดออกมาได้เหมือนลิ้นชัก ส่วนความจุพื้นที่สัมภาระท้ายเมื่อพับเบาะหลังจะอยู่ที่ 945 ลิตร จุได้มากกว่า Neta V ถึง 393 ลิตรเลยทีเดียว ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ระบบความปลอดภัยของตัวรถก็ถือว่าจัดเต็มมาให้พอสมควร มีระบบช่วยจอด ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัตโนมัติเลเวล 2 มาให้ และยังมีระบบเด่นๆ อย่าง ABS EBD EPB ABH ESC TCS TPMS HPA VDC HSC เซ็นเซอร์กระยะหน้าหลังกล้อง 360 องศาจุดที่บอร์ด Baby ISOFIX และถุงลมนิรภัย 2 ตำแหน่ง แม่เสียดายให้มันน้อยไปหน่อย ยุคนี้น่าจะขั้นต่ำ 6 ตำแหน่งกันแล้วนะ ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวขับจริง ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ เห็นน้องน่ารักและดูดีกว่า Neta V แบบนี้ขับจริงจะสู้ได้ไหมนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวจากจีนถิ่นบ้านเกิดด้วยสื่อยานยนต์ท้องถิ่นชื่อดัง ได้รีวิวเจ้า Nammi 01 เอาไว้ว่า ดีไซน์ภายนอกมาในขนาดกระทัดรัดสไตล์โมเดิร์นเอาใจสายมินิมอลแต่เข้าถึงได้ทุกวัย ผิดกับคู่แข่งอย่าง Neta V ที่จะเน้นความสปอร์ตมากกว่า หรือแม้กระทั่ง BYD Seagull ที่มาในแนวเหลี่ยมคมเหมือนเป็นหนุ่มเลท่ออันหล่อเท่ จุดขายของ Nammi 01 เห็นจะเป็นพื้นที่ความจุสัมภาระท้ายที่ใช้งานได้จริง ช่องเก็บของจะเป็นหลุมลงไปเล็กน้อยวางของในแนวสูงได้พอประมาณ เบาะหลังก็สามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่ขนของจุได้เยอะไม่แพ้คู่แข่ง น่าเสียดายที่ประตูท้ายเล็กไปหน่อยทำให้ลำบากเล็กน้อยเวลาขนของที่มีความกว้าง อีกจุดที่จำเป็นต้องหักคะแนนคือตัวเบาะหลังพับและไม่เรียบเสมอกัน แต่ด้วยราคารถระดับนี้ก็ถือว่าจะพอหยงหยงกันไปแล้วนะ แต่จุดที่ต้องชมเชยเจ้า Nammi 01 คือการออกแบบภายในห้องโดยสารที่ออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นผสมความชิคลงไป ใช้สี two-tone ดูดีมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร งานประกอบก็จัดว่าใช้ได้เลยใช้วัสดุได้อย่างชาญฉลาด มีทั้งพลาสติกแข็งปนกับวัสดุบุนุ่มอย่างหนังสังเคราะห์ที่เย็บเป็นลวดลายคล้ายกระเป๋าหนังแบรนด์เนม ดูดีกว่า Neta V พอสมควร ตัวเบาะนั่งหน้าก็ถือว่าโอบกระชับพอประมาณ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนัก จุดที่ควรปรับปรุงคือแท่นชาร์จมือถือ ที่ถึงแม้ว่าจะใช้งานได้ดี แต่ตัวช่องดันตื้นไปหน่อย หากขับรถเร็วหรือเปลี่ยนเลนกระทันหัน มือถือมีโอกาสปลิวออกไปนอกโลก ตกไปอยู่หลุมดำที่เรียกว่าช่องแคบระหว่างเบาะกับคอนโซลกลางได้ง่าย ๆ พอมาดูที่หน้าจอมาตรวัดและจอกลางก็คมชัด แต่ไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่ แอบมีเงาสะท้อนแยงตานิดหน่อย ส่วน User Interface ออกแบบให้ใช้งานได้ง่าย มีน้องแมวเป็นไอคอนประจำรถมาให้ แต่หน้าจอตอบสนองไม่ค่อยไว และมีเออบ้างเวลารีบๆใช้งาน เชื่อว่าทางค่ายสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการอัปเดต OTA Over the Air ในอนาคต ส่วนเบาะหลังก็ถือว่าค่อนข้างกว้าง คนตัวสูงระดับ 170 เซนสามารถนั่งได้ มีช่องใต้เบาะหน้าให้เราสอดเท้าเข้าไปได้สบายๆ พื้นที่ legroom ก็เหลือพอประมาณ ส่วน headroom เหลือแบบพอดีพอดี แต่ตัวเบาะรองนั่งด้านหลังสั้นไปหน่อย หากนั่งนานๆอาจจะรู้สึกเมื่อยได้ แต่โดยรวมแล้วยังถือว่าทำได้ดีกว่าคู่แข่งอย่าง Neta V พอได้ลองขับในโหมดสปอร์ตก็พบว่าตัวรถไม่ได้แรงหลังติดเบาะแต่อัตราเร่งไหลมาเทมา ถือว่าขับง่าย แป้นคันเร่งเซ็ตมาได้โอเคกะน้ำหนักง่ายแต่แป้นเบรกอ่อนไปนิด เวลาจะหยุดรถทีก็ต้องเหยียบลึกกว่าปกติ แอบมีเสียวอยู่เหมือนกันส่วนระบบ Regenerative Braking เซ็ตมาไม่ได้หน่วงแรงสักเท่าไหร่ ใครที่ไม่ค่อยชินกับระบบ Regen น่าจะชอบ แต่หากใครเป็นสายหน่วงอยากปั่นไฟเยอะๆอาจจะผิดหวังเล็กน้อย feeling พวงมาลัยก็ถือว่าเบาๆเอาใจคนขับในเมืองมากๆ แต่ก็ไม่เบาหวิวและไวเกินไปเหมือน Neta V ยังคุมตัวรถด้วยความมั่นใจได้มากกว่า และพวงมาลัยไม่บังหน้าจอมาตรวัดด้วยนะ ทัศนวิสัยของตัวรถก็ถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิด กระจกบานหน้าค่อนข้างใหญ่ กระจกมองข้างขนาดกำลังดีมองเห็นง่าย ระบบ blind spot ทำงานได้ดี ออกแบบลงตัวใช้ได้เลยทีเดียว อีกเรื่องที่ต้องชมเชยคือกล้อง 360 องศา ที่แสดงภาพได้คมสุดๆ สีสดสู้แสง ชนิดที่คู่แข่งต้องมีอาย ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson strut ด้านหลังเป็นแบบ torsion beam ทางค่ายเซ็ตค่อนไปทางนุ่ม หากขับเร็วจะได้ say hello กับความย้วยของตัวรถกันแน่ๆ แนะนำว่าถ้าใครจะซิ่งก็ขอให้เกรงใจคนที่นั่งไปกับเราด้วยนะ แต่หากขับในช่วงความเร็วธรรมดาก็ถือว่านิ่มสบายใช้ได้ มีเด้งหน่อยๆเวลาเจอถนนที่เป็นลอนคลื่น การเก็บเสียงก็ถือว่าทำได้ดีพอๆกับ Neta V แต่ยังสู้คู่แข่งอย่าง Wuling Bingo ไม่ได้ จริงๆแล้วเจ้า Nammi 01 จะมีเสียงลมเข้ามาค่อนข้างน้อย แต่จะมีเสียงยางดังเข้ามาในห้องโดยสารพอสมควร ถ้าได้ยางติดรถที่ดีขึ้นน่าจะพอช่วยได้ โดยรวมแล้วเจ้า Nammi 01 ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่มีดีไซน์น่ารักขนาดกระทัดรัด มีความคล่องตัวเหมาะกับการขับในเมืองมากๆ แต่ภายในตัวรถกลับกว้างขวางมีพื้นที่จุสัมภาระด้านท้ายกว้างกว่าที่คิดไว้ หากใครยอมรับกับจุดปรับปรุงเล็กๆน้อยๆที่พูดไปได้ ก็ถือว่า Nammi 01 เป็นรถไฟฟ้าไซส์มินิที่น่าใช้อีกคัน เจ้าคันนี้วางขายในจีนเมื่อปลายปี 2023 ที่ผ่านมาในราคา 79,800 ถึง 109,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 396,000 ถึง 545,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับเจ้าตลาดในไทยอย่าง Neta V ที่ขายในจีนแล้ว จะแพงกว่าประมาณ 8-24% หากเอาสัดส่วนนี้มาเทียบกับราคา Neta V ที่ขายในไทย เราคาดว่า Nammi 01 อาจมีราคาอยู่ที่ 593,500 ถึง 678,000 บาท หลังหักเงินอุดหนุนภาครัฐ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าราคารถที่จีนยังแพงกว่า มาขายไทยจะรอดหรือ ต้องอย่าลืมว่า Nammi ยังไม่ได้เปิดตัวรถรุ่นแบตเตอรี่ solid state ออกมาในอนาคต ซึ่งจะเป็นแต้มต่อที่น่าสนใจมากกว่า บวกกับขนาดพื้นที่ภายในห้องโดยสารและออปชันที่แน่นกว่า Neta V ด้วยแล้ว ถ้าได้มาขายไทยจริงๆ ก็มีแนวโน้มที่จะทำราคาและออปชันแข่งกับ Neta V2 ที่กำลังจะเปิดตัวในไทยได้อย่างแน่นอน dongfeng หรือ dfsk ถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการรถจีน หากทางค่ายจะมาตีตลาดในบ้านเราก็ต้องทำการบ้านให้ดี ไม่ให้ซ้ำรอยแผลเก่า แต่ที่แน่ๆ ตลาดรถไฟฟ้าคันเล็กราคาถูกยังเป็นกลุ่มที่ทำยอดขายได้ดี แต่ยังมีผู้เล่นน้อยอยู่ เป็นกลุ่มที่ยังเติบโตได้อีกมาก ปัจจุบันตัวแทนจำหน่ายรถ dongfeng ในไทยคือกลุ่ม EV Primus ซึ่งก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแบรนด์จีนอย่างวูหลิงอยู่ด้วย ก็ต้องมาคอยติดตามกันว่าทาง dongfeng จะมีแผนขายรถไฟฟ้าแบรนด์ Nammi ในไทยด้วยหรือเปล่า และคุณล่ะครับ คิดว่า Nammi 01 ยังมีโอกาสปังในบ้านเราไหม มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ